อ่าเริ่มเลยเนาะ
อ่ะ 5 4 3 2ค่ะวันนี้
ค่ะ
ใช
มา
่
ร่วมงานนี้เป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะก็เป็นการร่วมมือกันระหว่าง SF กับน้ำดื่ม C2 ค่ะ ซึ่งมีพี่แจ็คสันหวังมาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มาร่วมมือกันเป็น Color Check ครั้งแรกของโลกค่ะ เพราะว่าปกติก็จะเป็นแบบว่ามี Sound Check อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าครั้งนี้ก็จะเป็น Color Check ใช่ค่ะ ก็จะได้ดู Color Check ของพี่แจ็คสันก่อนที่จะชมภาพยนตร์ทุกๆเรื่องของ SF ค่ะ
หนังโฆษณาเมื่อกี้ที่คาราเช็คที่ให้ฉายในโรงมันว้าว
เออ
ค่ะ
มากเลยครับเต้ย
มันดีมากเลยค่ะแล้วก็แบบมันดีไปกว่าเดิมเพราะว่าเป็นแบบทีมงานคนไทยหมดเลยด้วยค่ะใช่ใช่
เป็นไงบ้างครับเต้ยดูเขาเห็นการแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยเนาะ
เออเต้ยรู้สึกฟังเขาแล้วอินมากเลยค่ะกับน้ำดื่ม C2 เนาะเพราะว่าเอิ่มผลิตภัณฑ์ของเขาเขาบอกว่ารีไซเคิลได้100%ไม่มีฉลากด้วยแล้วก็บาร์โค้ดก็เอามายิงไว้อยู่บนแบบฝาขวดแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบจะสามารถรีไซเคิลได้100%จริงๆค่ะ
ฝากหน่อยฝากหน่อย
เดี๋ยว
ผลิตภัณฑ์ดีๆที่ช่วยรักโลก
ได้ค่ะก็ฝากด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆ แล้วก็ฝากมาดูหนังนะคะ ที่โรงภาพยนตร์ของ SF ได้เลยค่ะ
ก็จะได้เห็นพี่แจ็คสันหวังกันตลอดก่อนที่จะดูหนังเนาะ
ใช่ก็มานั่งดูหน้าพี่แจ็คสันก่อนจะเริ่มดูหนังทุกเรื่องใช่ค่ะ
อ่ะถามถึงละ
อ่ะ
อ่ะล่าสุดไป
ค่ะ
ไปทริปคนเดียวยังไง
ที่คนเดียวเกิดอะไรขึ้นคะ
happy
ว้า
มากๆค่ะ
เออมันเกิดอะไร
ค่ะ
ทำไม
ขึ้นมาอยู่ไปคนเดียว
เที่ยวคนเดียว
มันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยค่ะ มันเป็นความต้องการจากใจของตัวเองล้วนๆเลยค่ะ
เออ
เห็นว่าเรา
ใช่
เห็นบอก
สั่งห้ามเพื่อนๆห้ามติดตามด้วย
รู้ได้ไงอ่ะ
เออยังไงเล่าสิ
<laughs> ห้ามห้ามจริงๆค่ะ เพราะว่าคือพอเพื่อนรู้ว่าเราจะไปเที่ยวทะเลอะไรเงี้ย
เออ
ค่ะ
เขาแบบไปด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยเต้ยก็จะบอกว่าไม่ได้
ทำไมถึง
เออ
เออทำไมก็รู้สึกอยากไปคนเดียว
อยากไปคนเดียวอ่ะ
คือแค่รู้สึกว่าอยากได้เวลาในการแบบว่าทบทวนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอ่ะเราอยู่แบบทำงานเราเจอคนเยอะแยะใช่ไหมคะแล้วก็ถ่ายละครเจ็ดเรื่องไม่ใช่ใช่ละคร
7 วัน
7 วัน
7 วันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็แบบไม่ค่อยมีเวลาที่จะแบบนั่งทบทวนอะไรหรือว่าปล่อยเวลาสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบคิดว่าเออมันเป็นโอกาสดีด้วยที่ถ่ายละครมาตาจบไปแล้วเรื่องนึงอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออขอ
วันเออ
ไปพักผ่อน
ไปเที่ยวไปพักผ่อนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ปิดรับโซเชียลไหมเต้ยกับการทริปเนี่ย
ก็ไม่ปิดนะคะ
กับกัน
หมายถึงแบบว่าไม่ตอบงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
<laughs> ก็เล่นโซเชียลปกติแต่ว่าน้อยหน่อยค่ะคือจะใช้เวลาไปกับการนอนอยู่ริมหาดอ่านหนังสือแล้วก็หลับแล้วก็
อือหือ
เออ
ตื่นขึ้นมาแล้วก็อ่านหนังสือต่ออะไรประมาณนั้น
เออเป็นไงบ้างครั้งแรกคนเดียว
ชอบมากเลยค่ะชอบแบบ กลายเป็นว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเออน่าจะทำอีกอ่ะ
เอาเหรอแสดงว่าเราก็ติดใจเหมือนกันเพราะได้ชาร์จแบตเต็มที่ใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะมันแบบแล้วก็เราเลือกที่เราจะไปแบบทะเลด้วยเราชอบด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เออมันก็เป็นสถานที่ที่เรารู้สึกว่าปลอดภัยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะและในการทบทวนของเราแล้วเราได้ตกผลึกในเรื่องไหนบ้าง
ใช่เหมือนแบบอ๋อไปตกผลึก
ไม่ต้องผลึก
ใช่
ก็หลายๆเรื่องค่ะ
ไม่ต้องผลึก
ไปตกไม่ตกหมึก
ไม่ตกหมึก
ไม่ตกหมึกไม่ตกหมึก
เต้ยเต้ยเต้ย ขยับขึ้นนะโอเค
ค่ะโอเคขอบคุณนะโอเคค่ะ
เออ
เออ
ก็ไปเออเหมือนไปคิดไปอะไรอย่างงี้จริงๆอะค่ะเพราะว่าเวลาเราทำงานเราแบบบางทีเรื่องที่เราต้องคิดหรือตัดสินใจมันแบบ มันไม่ได้คิดจริงๆ มันไม่ได้คิดทบทวนกับมันจริงๆอะไรเงี้ยก็ไปคิดก็เรื่องงานเรื่องชีวิตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็เลือกทะเลเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแต่ว่าเรามีกลัวไหมเพราะอันนี้มันเป็นครั้งแรกของเราที่เราไปเที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ย
คนเดียวที่มันกลัวไหม
เอาจริงๆนะไม่กลัวเลย คือไม่กลัวไม่กลัวเฉยเลยค่ะ แต่ว่า
ไม่เฉยเลย
ตอนกลางคืนก็อาจจะมีแบบ
เวงเวงเหรอ
มีภาพหลอนของตัวเองเล็กน้อยว่าแบบเอ๊ะจะมีอะไรไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อนเยอะดีค่ะ มีทั้ง กบบ้าง ตุ๊กแกบ้าง แล้วก็มีแบบนกเงือกด้วยอะไรเงี้ย
อันนี้ใช้เวลากี่วันครับในการที่แบบว่าชาร์จให้ตัวเองเลย
ทริปนี้กี่วัน
จองไป6 วันค่ะ
อยู่เต็ม
คือแบบอันตอนที่จองคือเหมือนกับไม่ได้แทบจะคิดอะไรมากเลยค่ะ แค่แบบอยากไปเที่ยวคนเดียวโอเคมีช่วงเวลาว่าง แล้วก็ถามพี่ที่แบบสนิทด้วยเขาแบบทำงานอยู่ด้วยก็เลยถามว่ามีที่ไหนบ้างเขาบอกที่นี่ก็เลยจองเลยค่ะ จองแบบ refund เงินคืนไม่ได้อะค่ะ
เออ
เป็นเกาะส่วนตัวหรือยังไงคะก็ได้ค่ะ
ก็ต้องไป
เป็นเกาะยาวน้อยค่ะเกาะยาวน้อยใช่ใช่
แล้วพี่เขาไม่มีอยากจะบินไป ดูแลหรือเป็นบริการอะไรอย่างงี้ไหมไม่มีคุย
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มี
เขาว่าไงบ้างครับกับทริปนี้ที่เราตั้งใจแบบไปคนเดียวพี่ติโต
เขาก็ค่อนข้างsupport นะคะเขาก็มีถามว่าจะมีไปต่างประเทศหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เขากลัวดิเขาไม่อาจจะเป็นห่วง
แต่เต้ยว่า ไม่เพราะว่าเขาก็เป็นสายแบบชอบเที่ยวคนเดียวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าเออถ้าต่างประเทศอาจจะไกลไปหน่อยค่ะ
เออ
ไปในประเทศก่อนดีกว่าที่ไปคนเดียว
แต่ก็เก๋นะได้รูปสวยๆก็ค่อนข้างเยอะ
ตั้งกล้องถ่ายเองจ้ะ
ถ่ายเองด้วย
ใช่แบบต้องมีอุปกรณ์ไปเองอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าได้รับบท influ ไปท่านหนึ่งนี้ด้วย
influ ท่านหนึ่งก็แอบถ่าย YouTube มานิดหน่อยค่ะแบบ
เออ
มีการแบบ บันทึกข้อดีข้อเสียอะไรเงี้ยเห็นคนมาถามว่าแบบเออไปเที่ยวแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยใช่
ก็เลยอยากแชร์ให้คนรู้ว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด
มันไม่น่ากลัวอย่างที่เราคิดใช่ค่ะ
ติดใจแล้วสิใช่ไหม
ติดใจแล้วเคยพี่เคยไปเที่ยวคนเดียวกันไหมคะ
ยัง
ไม่เคยเลยอ่ะ
ต้องหาเพื่อนไปลูก
ไม่กล้าไปกลัวคนอื่นเขา
กล้า
มีแต่เป็นตัว
กลัว
ตัดสินใจขนาดนั้นเลยเหรอ
คนเดียว
มันดีนะคะ เพราะว่าเราอ่ะไม่ต้องแบบมัวแต่กังวลความรู้สึกคนอื่นว่าแบบใช่ไอ้คนนี้จะกิน
กับคนอื่นใช่ไหม
อยากไปไหนทำอะไรได้
อันนี้คนนั้นจะกินอันนั้น
เออ
เลย
อะไรอย่างเงี้ยคือเราแบบเออเราอยากตื่นตอนนี้ก็ตื่น
ใช่
อยากจะไปกินอันนี้เราก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อยากรู้ว่าเที่ยวคนเดียวเป็นยังไงต้องไปดูที่ YouTube
เฮ้ย
เออเร็วเร็ว
tie-in ให้เหรอคะ
เออ
อ่าได้ได้
YouTube เต้ยจริน Channel ค่ะ
<laughs> คิดค่าโฆษณาแล้วนะ <laughs> โอเคครับ
อยากเออ
อัปเดตในเรื่องความรักเป็นไงบ้าง
เออเป็นไงบ้างเต้ย
ก็ชิวๆค่ะเรื่อยๆค่ะ ก็มีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยตามปกติของ relationship ใช่ค่ะ
หลายๆคนแซวว่าโอ้มันน่าจะเป็นเนื้อคู่กันแน่ๆอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่ามันดูอะไรทุกอย่างเข้ากันหมด
เพราะว่า
ทุกอย่างลงตัว
เลยเต้ย
อ๋อ
หลายๆกิจกรรม
ค่ะ ก็ดีค่ะ ถ้ามันเป็นไปในแนวนั้นก็ดีค่ะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกมันก็ต้องทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆ
อืม
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงแบบเรียนรู้กันไปอะไรอย่างเงี้ย
ดีบ้างไม่ดีบ้างส่วนไหนที่แบบเวลาไม่ดีเราจัดการแก้ปัญหายังไงเต้ย
มันก็เป็นความแบบความคิดเห็นหรือว่าอะไรอย่างงี้ที่มันก็ต้องปรับตัวอะไรอย่างงี้เนาะใช่ใช่
ตัวพี่เขาชินยังเต้ยเพราะว่ามันเนาะก็หลายๆคนก็จับตามองเหมือนเดิมแหละแต่ว่าช่วงนึงเหมือนว่าความรักครั้งนั้นเต้ยเคยบอกว่ายังไม่กล้าที่จะเปิดตัวเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
ค่ะ
เออ
ว่าเชื่อเรื่องหมอดูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
ก็โบยเรื่องหมอดูไปก่อนค่ะ
ดูไว้ก่อน
เอออ๋อ
คือหมอดูยังทักเหมือนเดิมว่าอย่าเปิด
มันไม่ทันแล้วค่ะ ใช่
เขา spoil เก่งไหมครับพี่เต้ยขา
ค่ะ
เขา spoil เก่งไหมครับ
ก็ดูแลค่ะเขาก็น่ารักค่ะ ดูแลในแบบที่เขาทำได้ใช่
แล้วเรา spoil แฟนไหมครับ
เต้ยเหรอคะ ทำอาหารก็ไม่ค่อยเป็น
เขาเป็นคนชอบทำอาหารเหรอครับ
ทำอาหารอร่อยค่ะ ใช่ใช่
แล้วทีนี้ขอเรียนรู้กับเขาไหม
ค่ะ ขอนั่งดูดีกว่าค่ะ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำได้นิดหน่อยแต่แบบไม่อร่อย ใช่ค่ะถนัดนั่งรอกินมากกว่าใช่
ส่วนใหญ่เวลาคิดเห็นไม่ตรงกันส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรเต้ย
ทั่วๆไปค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆคู่เราหวานขนาดไหนอะ
หวานไหม
หวานขนาดไหน
ไม่เลยค่ะ ก็ค่อนข้างเป็นแบบเหมือนเพื่อนๆกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ก็ยังดูเกรงๆในการตอบเรื่องความรัก
จริงปะ
คงแบบว่า
จริงปะ
ไม่อยากเผย
ยังเหมือนกักกักไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอกักกักๆไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวก็ทำความรู้จักกันเพิ่งปีเดียวอีกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เรียกว่าอะไรคะ
อะไรนะคะ
ตอนนี้เรียกว่าอะไร
อ่า
เรียกว่า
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 ก็เรียกว่าอะไรก็ได้ค่ะ
เออแต่พวกพี่ดาเขียนเลยอย่างนี้เหรอ
อ่า
พี่เขียนว่า พี่เขียนว่าแฟนได้ไหม
พี่เรียกว่าแฟนได้ไหมเออ
ก็แล้วแต่
ลองเรียก
อ่า
อ่ะ
แล้วมีแบบว่าชื่อแบบเรียกกันที่ไม่ใช่ชื่อแบบ
สรรพนามแทนตัว
ปิ๊กอะไรสรรพนามอะไรอย่างเงี้ย
ก็เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกปกติเรียกปกติ
เราเขาอย่างเงี้ยตัวเอง
ใช่ใช่เริ่มเขินแล้ว
เขินแล้วขยับขึ้นหน้ามาอีกนิดนึง
อ๋อเต้ยถอยไปเรื่อยๆใช่ไหมเพราะว่าเขินเพราะว่าเขิน
เขินแล้วถอย
ใช่
เพื่อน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 ได้เจอได้คุยได้อะไรกับพี่เขาบ้างไหม
ยังเลยค่ะ
ยัง
ใช่คือด้วยความถ่ายละครด้วยค่ะ ก็7 วันเนาะสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาไปแบบสังคมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อย่างแก๊งเราเขาเรียกร้องไหมว่าเมื่อไหร่จะพามาเปิดตัวอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าด้วยเวลาอะไรมันแบบไม่ตรงด้วย
ทริปแก๊งเรามันจะเหมือนว่ามันจะมีทริปหนึ่งที่แบบจะพาแบบคนที่สนิทไปด้วยอะไรเงี้ยมี
ค่ะแล้วเต้ยก็เทไม่ได้ไป
ใช่ไหม
ใช่
เราไม่เห็นเต้ย
ใช่ถ่ายละครค่ะ
อ๋ออ่ะขออนุญาตถามถึงเรื่องเพื่อนเราหน่อยค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับแบบว่าให้กำลังใจเพื่อน
ก็ตามที่เขาพูดเลยเมื่อวานนี้ค่ะ ตามนั้นเลยค่ะ
อุ้ยพวกเราก็ติดตามกันอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ไม่ใช่แค่พวกพี่หนูก็ติดตาม
ไม่พอทราบข่าวระแคะระคายก่อนหน้าพวกพี่ไหม
เอาจริง ๆ เลยนะได้ยินจากปากของแมทก็คือจากข่าวเมื่อวานนี้พร้อมทุกคนเลย ใช่เพราะเต้ยแบบใช่ทำงานแล้วก็เนี่ยไปอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่ได้เช็ค feedback จากเพื่อนเลยใช่ไหมก่อนหน้านี้เต้ยหลังจากที่มีข่าว
ก่อนหน้านี้เหรอคะ ก็มีช่วงที่เขาไม่สบาย ก็มีให้กำลังใจเขานิดหน่อยว่าแบบเออขอให้แบบหายเร็วๆนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่เราก็โตโตกันแล้วด้วยอะค่ะ ก็ไม่ได้อยากที่จะไปแบบ ถามเรื่องส่วนตัวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มี space ระหว่างกันอะไรอย่างเงี้ย
ปกติเขามีพูดคุยกันบ้างไหมเรื่องปรึกษาเรื่องส่วนตัวอะไรแบบนี้ในกลุ่มเพื่อนอ่ะเต้ย
ด้วยความที่แบบไม่ได้เจอด้วยอะค่ะ ก่อนหน้านี้แล้วงานช่องคุณแมทก็ไปต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะไม่ได้อัปเดตอะไรอย่างเงี้ย
พอแมทตอบไปแล้วกลุ่มความเคลื่อนไหวของกลุ่มเพื่อนเราเป็นยังไงกันบ้างแบบในกลุ่มอะไรเงี้ยไม่ให้กำลังใจส่งข้อความอะไร
เต้ยคิดว่าทุกคนน่าจะคุยส่วนตัวมากกว่าค่ะ ใช่เพราะว่าในกลุ่มก็แบบมันเงียบมานานแล้วค่ะ
เต้ยส่งไปส่วนตัวไหม
มีส่งไปค่ะส่งไปก็ให้กำลังใจเขาค่ะ
ดูสัมภาษณ์ในครั้งนี้ที่แบบเขากลับมาร่าเริง แจ่มใสเป็นไงบ้างฮะ
เขาดูแข็งแรงเลยนะ
เขาบอกว่าพีรณีคน
เออ
เราไปดู
เดิมกลับมาแล้วอะไรเงี้ยเราเห็นด้วยไหม
โอ้ ก็ดีค่ะดีใจค่ะที่เห็นเขาแบบมีความสุขยิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ยอืม
น่าจะเป็นคนเดียวในกลุ่มแล้วเนาะที่โสดนะตอนนี้
ค่ะ
เพราะเต้ยก็มีแล้ว
ใช่ค่ะก็ขอให้ได้เจอความรักที่ดีค่ะใช่
เออ
โอเคนะ
อ่ะโอเคคะ
โอเคค่ะ ขอ่บคุณนะคะ